สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันจันทร์จ้าพี่น้องจ้าจ้ากับพาพี่น้องมนป้าอีแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> อ่ามันมีความสุขค่ะพี่น้องได้เข้าป่าได้ได้ไปย่างป่าหญ้าป่าเลาะป่าจังสี่เนาะค่ะมันมีความสุขดีค่ะพี่น้องเนาะหาเก็บผักเก็บหญ้ากินไปตามเรื่องตามเล่าเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องย่ากับพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเห็ดเห็ดที่ย่าพอชนิดแรกเนาะค่ะชนิดแรกก็คือเห็ดอีหยังโบไปเบิ่งก่อนถุงมือยังไม่ได้ใส่ดอกค่ะพี่น้องแต่ว่ามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวโรซี่โรซี่เมื่อวานบ่ได้เอามานำได้ค่ะเมื่อวานนี่ว้ายพี่น้องจับเลย <laughs> เห็ดกินได้ค่ะพี่น้องจับเลย <laughs> เห็ดกินได้เนี่ยค่ะพี่น้องกินได้ป่นแซ่บเห็ดอันนี้ใส่กระตาใส่กระตาเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปมวนค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีอีหน่อยๆมานำอีหน่อยๆมันมันมันเป็นหมาเด็กหน่อยมันละพ่วมเลนค่ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเท่าละนี่กินได้ค่ะพี่น้องป่นแซ่บที่เห็ดปวกนี่นี่นี่พี่น้องโอ้ยอันนี้ถือทากกินจนเบิดล่ะนี่จ้าโอ้ยขี้ดินโอ้ยไม่ใบไม้ใบไหลหอมเห็นเป็นผู้ยูอยู่นี่ค่ะพี่น้องเออเห็ดอีหลีพี่น้องเป็นผู้ยูอยู่นี่จ้ะขี้กระเดียนจับนำนี่จ้ะพี่น้องดอกน้อยๆมันหลายอยู่ดินี่จ้ะพี่น้องเห็นแล้วดอกน้อยๆมันพี่น้องนี่นี่นี่จ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้เพิ่นออกเพิ่นสิออกเป็นหมู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าสิหมู่ใหญ่หมู่น้อยก็แล้วตั้งแต่สภาพอากาศเนาะค่ะพี่น้องทั้งพี่เห็นผู้อยู่อยู่เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะโรซี่มาพี่ดูโรซี่ไหนไหนโรซี่ยายตั้งสั้นโรซี่โอ้ยพี่น้องจ้าหมุนเข้าไปน้ำปลาหยาได้เดี๋ยวนี้นี่เป็นผู้วูอยู่พี่น้องอย่างน้อนี่เฮ็ดจ้ะพี่น้องผู้วูอยู่อืมมีอีกบ่ล่ะซ้ำเบิ่งหมังมันผู้ยูผู้ยูมึงแน่ล่ะพี่น้องมึงแน่ล่ะแล้วเอาผูกแอวเจ้าของพร้อมเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ป่นแซ่บเมื่อวานนี่เย้าไปป่น ป่นใส่กันกับเห็ดดินนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ป่นละวันนี้ เย้าก็เก็บผักไปนำนะเมื่อวานเนี่ยเย้าได้ผักอันนั้นพร้อมเด้ค่ะพี่น้อง ได้ผักโขมพร้อมเด้ แต่มันยังไม่ทันได้เกิดหลายค่ะพี่น้องมันก็ อัน นี่ค่ะพี่น้อง ได้หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่นนี่ ถ่ายเพิ่นเกิดอีกเพิ่นก็สิเกิดอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดอันเนี้ย เกิดเทียเป็นหมู่ใหญ่ค่ะลังเทียอุ้ย พี่น้องนี่ดอกหนึ่งทั้งที่ นี่ค่ะพี่น้อง ว้าได้หลายดอกคือค่ะพี่น้องพูนนะ ไป เฮาไปต่อเบิดล่ะ บ่เหลียวเห็นนะ มันออกทั้งฝุ่นกับสิมันอีโรซี่มันนั่น มุนอุ้ยปุ้ยแล้วล่ะจ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้า ถ่ายลูกไส้น้ำแน่ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกนี้สิจงไว้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเนาะค่ะพี่น้องดอกนี่มันดอก เฒ่าแล้ว ได้กิน นั่นแล้วเดี๋ยวสิ หาเอาแตะดอกจุ่มๆไปกินค่ะ <laughs> บ่แม่นกินทันได้ค่ะพี่น้องน้องเทียเก็บไปกินบ่ทันได้ค่ะแต่ว่าเอาไปต้มไว้ละอัดซองฟิตไว้ค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ปล่อยไว้เพิ่นเป็นเสื้อค่ะเป็นเสื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้องไปต่อจ้า <laughs> ลืมกดจ้ะพี่น้องลืมกดตัดขึ้นมาลืมกด <laughs> เย้าก็ว่าเอ้ามันคือบ่ดังก๊อกแก๊กมาเบิ่งอีกแท่นึงพี่น้องลืมกดจ้ะพี่น้องเฮ็ดเผิงเลือดงามๆผู้ดา พุ่นน่ะพี่น้อง ได้เติมกันแล้วเด้ สิไปต้มไว้ นี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้วได้เติมกระต่ายแล้วจ้ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องเห็นน้ำบ่จ้ะพี่น้องนี่ เห็นน้ำบ่จ้ะ เห็ดเผิงเลือด เออน้ำปักมือ เออน้ำปักมือจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกงามคัก ชุ่มน้ำดีฝนตกใส่นี่ พูดนะคะพี่น้อง ได้แล้วเด้ค่ะพี่น้องได้แล้วเด้ นี่จ้ะพี่น้อง มีอีกบ่ล่ะ โอ้ย ปวดขาย่างหลายกระไดพี่น้องเอ้ย ปวดขา ลูกชายปล่อยฟรีสไตล์ลูกสาวลามแอวแต่พี่น้อง ลูกสาวขี้มึน มึนคักได้หัวย้อนมันนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ได้หัวได้จมย้อน ที่โตน้อยๆนี่ล่ะจ้า เบิ่งเอาน่ะ ความมึนของเพิ่นน่ะ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ค่ะยังอยากเล่นอยากหยังอยู่ ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง เอาเอาเอาเบิ่งดอกนี่ซะก่อน แม่เบิ่งดอกนี่ซะก่อนเอาได้บ่โอ้ตาย ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องมันเฒ่าล่ะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไปซะ เฒ่าแล้ว นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นเฒ่าแล้วอืม แต่เสียดายเนาะ แต่ว่าเป็นหยังดอกค่ะเฮ็ดออกใหม่มันก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะตอนเพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่เหลียวเห็นนะคะเพิ่นแห้งสีเพิ่นก็คือจังสีใบใบไม้อยู่แล้วเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า ขุดดินจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเอาได้บ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอาดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้วบ่เอาดอกเอาไว้เพิ่นนั่นซะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อแต่น้อยนี่เฮ็ดออกไหลเพิ่นเป็นเสื้อต่อไปหลายๆเนาะค่ะ อืมเฒ่าล่ะสิเอาแตะดอกนุ่มๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปต้มไว้ให้กินท่านกินบ่ท่านค่ะพี่น้องให้กินซุมื้อกินบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินส้มตำแหน่หยังแหน่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะไปจ้าพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า ละมีแต่เฒ่าๆพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นบ่เฒ่าได้นี่พี่น้องนี่โอ้ เพิ่นบ่เฒ่าได้พี่น้อง เอาได้อยู่ต้น เพิ่นบ่เฒ่าแต่เพิ่นห่างบาน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ระวังคู่เหมือนเด้อพี่น้องเด้อหันเก็บไปกินเด้อ ข้างใต้เพิ่นสิเป็นสีแดงๆเด้อหมองนี้เด้อ ขาก็จะเป็นสีแดงๆเวลาตัดขาสีม่วงสีม่วงทันทีเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ จากเหลืองก็สิเป็นม่วงเนาะค่ะพี่น้อง เก็บไปกินกันระวังกันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันใดบ่มั่นใจก็อย่าเพิ่งกินเนาะค่ะ นั่งเทียเย้าต้มใส่ข้าวสารต้มแล้วต้มอีกคุณตัว เฮ็ดอันนี้ต้มใส่ข้าวสาร ข้าวสารก็สิบ่ค่อยเป็นสีม่วงเด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง มึงหันนั่น ลูกๆพ่อกระต่าย เขาก็เลยพากันหวน เลยเอาตัวนั้นมามาใส่แอว ใครอยู่ตัวดำบ่เหลียวเห็นหันตัวดำเหลียวเห็นไปน้ำกระต่ายออดหลอด ไปค่ะพี่น้องไปต่อจ้ะ อันนี้เห็ดหยังเนาะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งขาแดงค่ะพี่น้องโอ้ยเถ่าเบิดแล้วเห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งขาแดงอุ้ยข้างพี่ค่ะพี่น้องมีอีกดอกหนึ่ง ข้างพี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาแดงหรือว่าเห็ดผึ้งหลังแตกเนาะนี่ เห็ดผึ้งหลังแตกที่เห็ดผึ้งขาแดงนี่ล่ะจ้ะบ่มั่นใจพี่น้องเออเออโอ้ย เบิ่งดูพี่น้องบ่ให้ยาวจมแหม เฮ้อ เกิดได้ไงหลังทวนหมดได้เดี๋ยวนี้ ไปต่อเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องโรซิซิส นี่จ้ะ เอาได้ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง จ้ะ ทั้งพี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้เอาได้พูดห้อยทากย่าง ทากก็หากินคือกันเนาะ ก็ธรรมดาเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่เด้นี่ นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วเด้ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง เอาได้จ้ะพี่น้องดอกนี้ก็เอาได้ อืม จ้ะ ทั้งพี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งเห็นแวบๆนักกะตาละบ้านี่ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งทั้งพี่จ้า ได้บ่น้อดอกนี่ ว่ามันงามอยู่ไหม โอ้ยทาก ตัดออกเนาะ มีดกับบ่คม บ่ได้รับจักเทื่อ นี่จ้ะพี่น้อง ไปกันต่อจ้า อันนี้มีดอกหนึ่งทั้งพี่ ดอกหนึ่งทั้งพี่จ้ะพี่น้องดอกน้อยๆมันดอกน้อยๆมัน นี่จ้ะ อีกบ่มีอีกบ่ ห้อยหมูดูแต่จ้ะพี่น้องเป็นนั่นนั่น หมอดมันขึ้นมา ห้อยหมูดูดจ้ะพี่น้อง เฮ้ยเมื่อย บืนลูก นี่ค่ะของขา ของ ไปจ้ะพี่น้องไปต่อ เห็ดหยังน้อนี่พี่น้องเลย เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อแต่พี่น้อง เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ ไปต่อกันเลยจ้า เห็ดหยังนี่เนาะพี่น้อง โรซี่ซิสซิส ซิสโรซี่ซิส โอ้ยเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องจ้าหอดปลาหยาแล้วสิลัดปลาหยาเมื่อพี่น้อง ก็สิหารอบังเห็ดดำน้ำ <laughs> ยังมีความหวังอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ นั่นเด้ อัน นี่จ้ะพี่น้องเห็ดที่ได้ก็ได้พี่น้องจ้า <laughs> ย่างเมื่อยแล้วพาลูกมานั่งเศร้าเมื่อยอยู่นี่จ้ะ สิลัดสิลัดปลาหญ้าเมื่อก็อีกไกลเติบจ้ะพี่น้องค่อยๆย่างไปนี่ละเนาะจ้ะ ค่อยๆย่างไปค่อยๆย่างไปจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เมื่อยก็เศร้ามีหมองนั่งก็นั่งบ่มีหมองนั่งก็ยืนยืนเศร้าเมื่อยค่ะพี่น้องก็ปวดขาละบัดนี้ <laughs> จ้ะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนี่เด้อเนาะค่ะพี่น้องจ้ากะ เย้ามีเห็ดได้หลายเย้าก็สิทายงามๆให้เบิ่งเนาะค่ะ <laughs> อันเห็ดได้หลายก็สิบ่เอาลูกมาดอกค่ะพี่น้อง ก็สิเอาลูกไว้บ้านเห็ดเห็ดได้หลายว่าซั่นสิเอามาสิเอามาโตเดียวเอามา รอบละโตพ่อเนาะค่ะพี่น้องมาสองรอบก็เอาสองรอบก็รอบละโตพ่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า